สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด Breaking News 10 กันยา 5 แนวร่วมประชาธิปไตย จัดคาร์ม็อบ ยื่นหยุดขัง ขอปล่อยเพื่อน ที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตย ถนนราชดำเนินกลาง กรุงเทพมหานคร แนวร่วมธรรมศาสตร์และการชุมนุม กลุ่มเฟมินิสต์ปลดแอก เครือข่ายคนรุ่นใหม่นนทบุรี ทะลุฟ้า และกลุ่ม 24 มิถุนาประชาธิปไตย เดินทางมารวมตัวเพื่ออ่านแถลงการณ์การเคลื่อนไหวของเครือข่ายและแนวร่วมประชาธิปไตย #ยืนหยุดขัง โดยต่อมาผู้สื่อข่าวรายงานว่า นายเจษฎาศรีปลั่งหรือเจมส์ แกนนำเครือข่ายคนรุ่นใหม่นนทบุรี นายสมยศ พฤกษาเกษมสุข กลุ่ม 24 มิถุนาประชาธิปไตย นักกิจกรรมเครือข่ายคนรุ่นใหม่นนทบุรี สมาชิกกลุ่มโมกหลวงริมน้ำจำนวนหนึ่ง ได้นั่งพักรับประทานอาหารภายในร้านแมคโดนัลด์เพื่อรอนักกิจกรรมกลุ่มอื่นๆเดินทางมาสมทบ พร้อมระบุว่าจะเริ่มอ่านแถลงการณ์ในเวลาประมาณ 15:30 น.ระหว่างนี้ นายเจษฎาและสมาชิกเครือข่ายคนรุ่นใหม่นนทบุรี เตรียมโต๊ะแถลงข่าว พร้อมเก้าอี้ บริเวณหน้าป้ายโรงเรียนสตรีวิทยา โดยมีอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยเป็นฉากหลัง นอกจากนี้ยังมีการประดับธง #ปล่อยเพื่อนเรา ที่โต๊ะแถลงข่าวด้วย ต่อมารถของกลุ่มทะลุฟ้าขับเข้ามาจอดบริเวณที่ทำกิจกรรม จากนั้นนายธนพัฒน์กาเปง หรือปูนทะลุฟ้า สวมกำไล EM ที่ข้อเท้า ตามข้อกำหนดการประกันตัวของศาล เดินลงจากรถ พร้อมสมาชิกทะลุฟ้าจำนวนหนึ่ง เข้ามาทักทายผู้ร่วมกิจกรรม และเจ้าหน้าที่ตำรวจสน.ชนะสงคราม เดินเข้ามาพูดคุยกับนายสมยศถึงการแถลงข่าวในวันนี้ และเครือข่ายและแนวร่วมประชาธิปไตยได้แถลงข่าวในเวลา 15:15 น.นายเจษฎาศรีปลั่งหรือเจมส์กล่าวว่า สืบเนื่องครบรอบ1 เดือนที่เพื่อนเราได้เข้าไปอยู่ในเรือนจำ ได้แก่ นายพริษฐ์ ชิวารักษ์หรือเพนกวิน นายพรหมสอนวีระธรรมจารีหรือฟ้า แกนนำราษฎรมูเตลู นายภาณุพงศ์จาดนอกหรือไม้ระยอง นายทัชพงษ์แกดำหรือบอย นายณัชนนท์ไพโรจน์หรือนัท แนวร่วมธรรมศาสตร์และการชุมนุม นายจตุพัฒน์บุญภัทรรักษา หรือไผ่ ดาวดิน แกนนำกลุ่มทะลุฟ้า ซึ่งถูกขังเป็นเวลากว่า 30 วัน และนายอานนท์นำพา ทนายความด้านสิทธิมนุษยชน ถูกขังกว่า 28 วัน โดนจำคุกมา 1 เดือน ด้วยข้อหาที่ไม่ควรต้องเข้าไป ทางเครือข่ายนนทบุรีจึงอยากจะเห็นควรในการจัดกิจกรรม ยืนหยุดขัง นัดหมาย 10 กันยายนที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตย เวลา 11:30 น.เพื่อสื่อสารว่านี่คือจุดมุ่งหมายที่เราและเพื่อนคนไทยต้องการ จากนั้นจะมีการเคลื่อนขบวนไปศาลอาญาถนนรัชดาภิเษกเพื่อยื่นหนังสือ เราเชื่อว่าศาลอาญาคือสถานที่ที่สามารถไปเรียกร้องความเป็นธรรม เพื่อปลดปล่อยเพื่อนเราออกมาได้ เพราะเพื่อนเรายังไม่ถูกตัดสินว่าผิด หลังเสร็จสิ้นภารกิจจะไปหน้าเรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานคร เพราะเพื่อนเราอยู่ที่นั่น แม้บางส่วนจะไปอยู่ที่เรือนจำธัญบุรี แต่เราจะไปร่วมพูดจาปราศัย ทำกิจกรรมที่หน้าเรือนจำพิเศษกรุงเทพ ไม่ว่ากิจกรรมปล่อยนก และกิจกรรมที่2 ซึ่งคิดว่าไม่เคยมีใครเจอมาก่อน และจะต้องดังไปถึงเพื่อนเราแน่นอน ไม่ใช่พลุ ไม่ใช่ระเบิด ไม่ต้องตกใจ รอเห็นพร้อมกัน ต่อมา นายชนินทร์วงศรีหรือบอล ตัวแทนแนวร่วมธรรมศาสตร์และการชุมนุมกล่าวว่า เป้าหมายของกิจกรรมเพื่อให้ปล่อยเพื่อนเรา เพื่อยืนยันว่าเพื่อนเราต้องได้รับการปล่อยตัว เพื่อนเราทำอะไรผิด แค่เรียกร้องคุณภาพชีวิตที่ดี ชีวิตที่เป็นธรรม เรียกร้องยกเลิกม.112 จัดสรรงบประมาณอย่างเป็นธรรมกับประชาชน เหตุผลเพียงเท่านี้ทำให้เพื่อนๆนักศึกษาไม่ได้ไปเรียนในมหาวิทยาลัย ต้องเข้าเรือนจำเป็นรอบที่2รอบที่3 อยากเชิญชวนมาร่วมสู้ ต้องยืนยันว่าเพื่อนเราไม่ได้ทำอะไรผิด และสามารถพูดได้ ไม่ว่าจะขับไล่ประยุทธ์ แก้ไขรัฐธรรมนูญ หรือปฏิรูปสถาบัน อยากให้ทุกคนร่วมต่อสู้ เพื่อส่งสัญญาณไปถึงชนชั้นนำว่า นี่คือพลังประชาชน และอย่าดูถูกประชาชน นายชนินทร์กล่าว และบอกอีกว่ามาร่วมกันเปลี่ยนแปลงประเทศ เพื่อให้ประชาชนมีสิทธิเสรีภาพ ด้านนายธนพัฒน์กาเปง หรือปูนทะลุฟ้ากล่าวว่า อยากให้ไม่ลืมว่ายังมีคนในเรือนจำเป็นคนที่ออกมาต่อสู้ เปิดเพดานให้เราพูดอะไรหลายอย่างได้อย่างตรงไปตรงมา เมื่อศาลยังไม่มีคำพิพากษา เหตุไฉนจึงมีการฝากขัง ทุกสิ่งในประเทศควรจะพูดได้ ไม่ควรมีกฎหมายมาตราใด มาปิดกั้นเสรีภาพของประชาชน เพื่อนเราไม่ได้ทำอะไรผิด ตุลาการควรจะอยู่เคียงข้างประชาชน ยืนยันเป็นเสาหลัก อยากบอกพ่อแม่พี่น้องว่าขอให้รู้ไว้เถิด เราต้องทวงคืนความยุติธรรมให้พี่น้องและประเทศไทย ออกมายืนยัน 3 ข้อเรียกร้อง 1. ประยุทธ์ลาออก 2. แก้ไขรัฐธรรมนูญได้ทุกหมวดทุกมาตรา และ 3. ปฏิรูปสถาบัน นายธนพัฒน์กล่าว ด้านตัวแทนกลุ่มเฟมินิสต์ปลดแอก กล่าวว่า เฟมินิสต์ปลดแอกจะเอาขบวนไปด้วย รับรองครึกครื้น แดดร้อนแค่ไหนก็จะยืนเต้น แต่จะบอกว่าตำรวจไม่ต้องเอาหมายมาอีก ไม่ต้องเอาเยาวชนขึ้นรถขังอีก เพื่อนเราควรจะปล่อยออกมาได้แล้ว เข้าไปเพื่อติดโควิด ต้องการอะไรหรือไม่ เราจึงอยากเรียกร้องให้เพื่อนเราออกมาโดยเร็วที่สุด อยากบอกรัฐไทยว่าเลิกทำแบบนั้นเสียที การเอาเพื่อนเราไปขังแล้วติดโควิดซ้ำ ไม่มีประเทศไหนเขาทำกัน ตัวแทนกลุ่มเฟมินิสต์ปลดแอกกล่าว นายเจษฎาหรือเจมส์ยังกล่าวอีกว่า หลายคนกังวล ขอฝากเสียงนี้ไปถึงคนไทยทั่วประเทศว่า หากเกิดรถติดประมาณ 3-4 เดือน แต่เพื่อนเราติดคุกมาเกือบเดือนไม่ได้เจอคนที่รัก ขอให้เข้าใจความเป็นคน พรุ่งนี้ 11:30 น.ที่นี่จะมีคาร์ม็อบ รวมกำลังไพร่พล ผู้ที่อยากเห็นความเป็นธรรม เชื่อว่าคนเหล่านี้จะนำพาเราไปสู่รัฐสวัสดิการที่ดีขึ้น มากันให้มาก เพื่อส่งเสียงไปถึงผู้ใหญ่ ว่าถึงเวลาที่ต้องปล่อยพวกเขาออกมาเพื่อพิสูจน์ความจริง ถ้าวันหนึ่งเพื่อนผมพิสูจน์ได้ว่าไม่ผิด แม้แต่เล็กน้อย สิ่งที่โดนฝากขังเป็นระยะเวลาเกือบ 30 วัน ใครรับผิดชอบ แม้ว่าโทษจะร้ายแรง แต่พวกเขาไม่เคยหลบลี้หนีภัย เขาไปตามนัดหมายทุกครั้ง หากวันนี้เพื่อนผมได้ออกมา จะได้รู้ว่าสิ่งที่พวกเขาต้องการไม่ใช่เรื่องประหลาด คือเรื่องปกติที่สามารถทำได้ คือเรื่องพื้นฐาน นายเจษฎากล่าว โดยการเคลื่อนขบวนจะมีการปราศรัยผ่านคลับเฮาส์ ไม่มีการปราศรัยผ่านเครื่องขยายเสียง สามารถติดตามการเคลื่อนไหวได้ผ่านทางแฟนเพจ เมื่อผู้สื่อข่าวถามว่าจะมีการเคลื่อนขบวนต่อเนื่องหรือไม่ นายเจษฎาเปิดเผยว่า เป็นการเริ่มปลุกกระแสปล่อยเพื่อนเรา โดยหลังจากวันที่ 10 กันยายนนี้ เราจะไปคิดทบทวนว่า ต่อจากนี้หากยังไม่มีการปล่อยเพื่อนเรา จะเริ่มหาแนวทางรณรงค์อีกครั้ง แต่อีกสิ่งที่จะต้องทำต่อเนื่อง คือการทำกิจกรรมยกเลิก 112 เพราะคือกฎหมายที่ทำให้เพื่อนเราต้องถูกจองจำ และจะเริ่มจัดกิจกรรมดังกล่าวหลังจากจบกิจกรรมนี้ ขอขอบคุณข้อมูลจากมติชน อย่าลืมกด Subscribe และมีความเห็นอย่างไร คอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ